มาแล้วจ้า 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาชมไฮไลท์มันๆนะครับการแข่งขันซีเล็กถ้วยกอประชาชนครับวันนี้รอบรองชนะเลิศ KKU นะครับโอ้โหดาวรุ่ง พุ่งแรงของวงการวอลเลย์บอลครับเจอกับยานแม่ของวงการนะครับนั่นก็คือโอ้โหจะบอกว่า ทีมชาติไทยก็คงไม่แปลกนะครับยกชุดมาทั้ง7เซียนนะครับทั้งดาวรุ่งทั้ง ชุดปัจจุบันนะครับนำโดยนะครับยานแม่ตัวเอเลยนะครับ7เซียนครับน้องปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับ แล้วก็มีชุดทีมชาติไทย ล่าสุดด้วยนะครับนำโดยบีบี้นะครับชัชชุออนมกศรีนะครับหรือชัชชุโอของเรานะครับวันนี้นะครับ พบกับมาในนามสังกัดทีม PEA ศรีสะเกษนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ
4ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ แก้ไขจุดบกพร่องนะครับเป็นการวอร์มก่อนลุยศึก ซีวีลีกนะครับของทีมชาติไทยด้วยนะมีการปรับปรุงอาจจะมีการพัฒนาอะไรสักอย่างเพื่อให้เห็นความผิดพลาดบกพร่องนะครับ ใครที่เข้ามา รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักตบวอลเลย์บอลสาวดาวรุ่ง KKU แล้วก็ทีมชาติไทยของเราต่อไป พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า
ของกฤษเมืองอินทร์ค่ะทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอาค่ะ สตาร์ทแล้วนะคะเสิร์ฟของทางสุพัชชาคำตรักษาวันนี้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะ โอ้ทักทายก่อนโดยชัชชุออนค่ะไปสลับแล้วออกข้างไป เยศรีสะเกษขึ้นนำไปก่อนนะคะ 1-0 ต้องตีแก้มาค่ะขอนแก่น บอลสั้นทัดดาว จักรพรโอ้โหยังตามทันค่ะ โยนข้ามไปก่อนค่ะสวภา ได้สวนแล้วค่ะพีเอเปลี่ยนมาที่อัชราพรค่ะเรียบร้อย 2-0 นะคะ บอลสั้น เอาคืนได้ค่ะโดยแก้วกัลยา ได้แต้มแรกมาค่ะขอนแก่น ยกบอลสั้นทัดดาวค่ะ เป็น3-1เสิร์ฟบอลไล่เส้นค่ะลูกนี้ ตีส่วนคืนค่ะพิญญา แล้วอ้าว จะออกข้างไปค่ะบอลเมื่อสักครู่2-3ค่ะ อ้าว รับบอลล้นโอ้กลายเป็นดีเฉยเลยค่ะชลพร แล้วดูนานิชาเนี่ยขึ้นไปกระโดดหลอกค่ะ โอ้กลายเป็นว่าบอลมันข้ามมาที่ฝั่งของขอนแก่นแล้วกลายเป็นแต้มนะคะ4-2เสิร์ฟของพิพิชยา ยกมาขึ้นตีสวภาติดบล็อกขอนแก่นมาอีกที3 เมตรสุทธินา ยังดึงไว้ได้ค่ะพีเอบอลสั้นขึ้นจิตติดบล็อก ยังเก็บไว้ทันค่ะ อัจฉราพรแก้ไขข้ามมา ผมหลังมาลูกนี้ตีฉลับล็อกอ๋อลงด้วยค่ะ เป็นนวิญญานะคะตีฉลับล็อกไปลงด้านหลัง4-3 คะแนน คนจิตไหล ติดพิมพ์ตะวันนะเอาไม่ขึ้นนะคะ 5นะคะ โอ้เสิร์ฟแรงไปค่ะโสภา เปลี่ยนแต้มกลับมาให้ทาง PA เป็น 16-12 ค่ะ ปึมจิตเสิร์ฟ3 เมตร นี่ก็ดึงได้ค่ะ พิมพิชยาแล้วโอ้ ตีไปลงด้านหลัง 17-12
ทีม KKU ขอนแก่นสตาร์ VC ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
เวลานอกแล้วค่ะทางขอนแก่น
ทีม KKU ขอนแก่นสตาร์ VC ขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 4 ออกหมายเลข 11 ภัทราทิพย์เข้า
เปลี่ยนตัวนะคะทางขอนแก่นเนี่ยเอาพัฒทิพย์แสงตระกูลลงมาค่ะ แต่มีลูกนี้ยังดึงไว้ได้ เอาซ้ำไปทีแค่ข้ามไปก่อนโดนหัวทัดดาวไปทีนึงค่ะ แล้วผิดจังหวะค่ะขอนแก่น เย่ยกเอาฝั่งนี้ก็ผิดจังหวะเหมือนกัน มีพรพันธ์มาด้วยนะคะ
VC ขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 7 ออกหมายเลข 14 ชมพูนุชเข้า
ต้องตีประคองไปก่อนค่ะ สัตว์ฉลับล็อกมาเก็บได้ โสภา3 เมตรไม่พร้อมค่ะ เราจะได้สวนนะคะคราวนี้ตั้งมาตีแล้วยังดึงทันค่ะ อัจฉรพรตีฉลับล็อก ได้สวนจาก3 เมตรยังดึงไว้ได้ค่ะ เย พิมพิชยา ก็ยังเหนียวนะคะขอนแก่น สุธินาตีสวนคือติดชัชชุออน อัจฉรพรวางมาขอนแก่นว่ายังไงให้สุธินาไม่ถนัดโอ้โหได้แต้มมาลูกนี้ ตีไม่ถนัดแล้วค่ะสุธินาแต่ว่ายังได้แต้ม 17-23 ค่ะ ต้องขอประคองเอา กลายเป็นดีค่ะ จังหวะขอประคองของพิมพิชยา ตีมาลูกนี้ยังเก็บได้ โอ้หวางคืนมาโอ้ยังเหนียวนะคะ <laughs> ต้องแก้ค่ะพิชยา อ้าวไปโดนเสาอากาศซะงั้นค่ะ ก็ในเซตแรกนะคะเป็นทาง PA ศรีสะเกษที่เอาชนะไปได้ก่อนค่ะ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 1 ทีม PEA ศรีสะเกษชนะทีม KKU ขอนแก่นสตาร์ VC ด้วยคะแนน 25 ต่อ
25-17 คะแนนขึ้นนำ 1-0 นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วกลับมาชมกันต่อกับเกมในเซตที่ 2 ค่ะ ใจตีมาก็ยังไม่ข้ามค่ะ โอ้โหต้องเอาอีกครั้งก็ต้องหยุดก่อนแล้วค่ะขอนแก่น
ทีม KKU ขอนแก่นสตาร์ VC ขอเวลานอกครั้งที่ 2
เซตนี้นี่ยังหาแต้มแรกไม่เจอ เอาค่ะมาเล่นกันต่อค่ะ ไหลมาลูกนี้อ๋อโหได้สักทีค่ะขอนแก่น แกกัลยา หลังมาลูกนี้อ๋อฉลับบอลออกไปค่ะออนุมา9-10 คะแนนนะคะ อ๋อไหลสวยเหมือนกันค่ะ แก้วกัลยา11-19 พนิตาติดบล็อกยังรองไว้ได้นะคะ แต่ข้ามมาก่อนค่ะเย่ ได้ไหลมาเน้นพันกับพัน ปริตาต้อง หยอดคืนมาก่อนขอนแก่นได้สวน ขวางมาลูกนี้โอ้โหไล่เล่นลงไปค่ะ วางมาของโสภาสุสุข12-19 คะแนน ปริตา ตีฉลับมาเก็บได้ สวนคืนแต่ว่าพาอีกแล้วค่ะ โอ้โสภาสุสุข 13-19ได้เสิร์ฟคราวนี้เสิร์ฟไม่ข้ามค่ะ
ทีม PEA ศรีสะเกษขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 5 ออกหมายเลข 4 จิตทิพย์เข้า
เปลี่ยนเอา อีกหนึ่งดาวรุ่งลงมานะคะทาง PA ศรีสะเกษ จิตทิพย์สมจิตค่ะ 20-13เสิร์ฟไม่ข้ามหัตถยา ตีลูกนี้สวยค่ะ กติกานะคะตี21-14ค่ะ บอลแรกยังขอได้แล้ว3 เมตรชมพูนุช รองไว้ทันกติกาสวนคืนโอ้ ฉีกลงไป 22-14 คะแนน โอ้บอลแรกไม่เข้าค่ะ23-14กติกาเสิร์ฟอีกที่ แล้วค่ะคราวนี้น้ำหนักมือเยอะไปหน่อยค่ะ แต้มมาให้ขอนแก่นเป็น 15-23 โอ้โหนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะแต่โอ้ คนรอง ฝั่งขอนแก่นรองแล้วมันมีเข้าตะข่ายอีกแล้ว set point ของ PA ศรีสะเกษนะคะ 24-15ต้องแก้ข้ามมาอีกทีค่ะ บอลสั้น ยังเกี่ยวไว้ได้ค่ะเอาข้ามมาอีกครั้งค่ะขอนแก่น ไหลมาคราวนี้ไม่เต็มมือเท่าไหร่ ยังเซฟได้แล้วค่ะวางคืนมาก่อน แล้วโยกมาค่ะพรพันธ์ ตีสวนคืนอย่างเหนียวนะคะพีเอ โค้งหลังนี่กติกายังเซฟไม่ได้ค่ะพัฒนาทิพย์ เราพาประคองโอ้แล้วเป็นแต่ ไม่ได้หนักอะไรเลยอะพอคืนมาแล้วกลายเป็นแต้มเฉย 16-24 ผ่อนสั้นนะ เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นทางพีเอศรีสะเกษเอาชนะไปได้ในเซตที่2ก่อนแรกก็ไม่ดีค่ะขอนแก่น
ทีม KKU ขอนแก่นสตาร์วีซีขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ขอเวลานอกก่อนนะคะทาง ขอนแก่น ตามอยู่2-7 6-13เสิร์ฟของไทยรัฐนะคะ ล้นแล้วซ้ำยังมารองทันครับโอ้ลูกนี้ไม่ไหวค่ะ บอลออกข้างมาเยอะเลย เปิดมาสวยจัดชวนนี่ค่ะ ยกมาก็ จัดการได้เหมือนเดิมค่ะชัชชุออน ตีสู้มาลูกนี้ยังเซฟไปได้นะคะ ผงหลังมาเนี่ยค่ะพิชยาตีสลับล้อออกไป
ทีม PEA ศรีสะเกษขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 11 ออก หมายเลข 3 พรพันธ์เข้า
15-7เอาบอลมาไม่ดี เอาค่ะโอกาส ของพีเอโค้งหลังมาเรียบร้อยค่ะพิจิสยาอีกครั้ง
ทีม KKU ขอนแก่นสตาร์วีซีขอเวลานอกครั้งที่สอง
ขอเวลานอกก่อนนะคะขอนแก่น คนแรกไม่ดีนะคะ โค้งหลังมาไม่มีปัญหานะคะพิมพิชยา
ทีม PEA ศรีสะเกษขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 12 ออกหมายเลข 4 จิตทิพย์เข้า
แล้วส่งเอาจิตทิพย์ลงมาค่ะ EA 21-10 ชมพูนุชนะตีแฉลบลอกไปได้ ลงมาเสิร์ฟนะคะชนัน โลโล่ซ้ำลงไปค่ะ ตีซ้ำของอนงพร ยก โค้งหลังตีมายังรองไว้ได้ โยนแก้ไขมาก่อนนะคะ แล้วก็ <laughs> ผิดจังหวะค่ะ กลายเป็นแต้มของทางขอนแก่น 13-21 ตอนนี้แต้มเริ่มไหลเอาขอนแก่น โอ้ 14-21 ค่ะ โอ้โหเอาอีกแล้วค่ะ เสิร์ฟเป็นเอส ตีไปเก็บไม่ได้ ในสวนแล้วค่ะขอนแก่นชมพูนุชตีสลับล็อกโอ้โห เอาค่ะ 16-21 มาเรื่อยๆกับแต้มตอนนี้ อัชรพร ดึงไว้ทันอีกค่ะซัดมาหนัก อย่าสวนเกิน รองทันกับพีเอให้อัชรพรต้องโยนข้ามมา ขอนแก่นให้ชมพูนุชตีผ่ามาอีกโอ้แล้วพีเอนี่หยุดอยู่ที่ใส่นานมากนะคะ
ทีม PA ศรีสะเกษขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
จะขอเวลานอกก่อนค่ะพีเอโอ้แต้ม 17-21 ค่ะ ประมาทไม่ได้ค่ะแต้มไหลมาเรื่อยๆ เอาค่ะมาเล่นกันต่อนะคะ ตีลูกนี้ติดบล็อกค่ะแล้วโอ้โห รองได้ก็จริงค่ะอัชราพรแต่บอลออกข้างค่ะ นี่ค่ะลงมายับ มาเรื่อยๆหายใจแล้วไม่พอเป็น 18-21
ทีม PA ศรีสะเกษขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 4 ออก หมายเลข 12 หัทยาเข้า
เปลี่ยนเอาหัตถยาลงมานะคะพีเอ ยกมาโค้งหลังตีสลับล็อกออกไปได้ค่ะ พิชยา ไม่ถนัดค่ะลูกนี้ สุภนุช พีเอได้สวนแล้วค่ะอัจฉราพรรับล้นแล้วโอ้โหออกข้างไปเยอะเลย ล้นแล้วซ้ำลงไป ปล่อยแล้วโอ้โห ไม่ข้างก็เรียบร้อยเลยค่ะ
จบเกมไปแล้วครับ
การแข่งขันในเซตที่ 3 ทีม PEA ศรีสะเกษชนะ
โอ้โห PE ศรีสะเกษครับ
เอาชนะไปได้ใน
ทีม KKU ขอนแก่น
เต็งหนึ่งของ
เซตที่ 3
สตาร์วีซีด้วยคะแนน
รายการอยู่แล้วนะครับ
25-18 นะคะ
ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็ถือว่าเป็น
25-18 สรุปผลการแข่งขัน
การแข่งขัน
เซอร์ไพรส์เล็กๆ
PEA
ค่ะเป็นเซต
น้อยๆครับโอ้โหต้องบอกว่า
ศรีสะเกษชนะทีม KKU ขอนแก่นสตาร์วีซีด้วยสกอร์
KKU นะครับ
ขอนแก่นสตาร์วีซีไป
3-0 เซต
เซตที่ 3 นี่ทำแต้ม
3-0 เซตค่ะ 25-17
โอ้โห 5-6 แต้มเลยทีเดียวนะครับ ต่อเนื่องนะครับ
8 คะแนนค่ะ
ทำให้
ศรีสะเกษผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทาง
PEA ศรีสะเกษขอเวลานอกเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่า KKU มีของเด็ด มีของดีนะครับ
ในขณะที่ขอนแก่นก็จะผ่าน
รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ในรอบชิงอันดับที่ 3ค่ะ วันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเริ่มในรอบชิงอันดับที่ 7 เวลา 11 นาฬิกานะคะรอบชิงอันดับที่ 5 ในเวลา 13 นาฬิการอบชิงอันดับที่ 3 ในเวลา 15 นาฬิกาและรอบชิงชนะเลิศในเวลา 17 นาฬิกาค่ะติดตามชมกันได้ผ่านทางการถ่ายทอดสด TV Channel แห่งนี้นะคะก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่คู่แรกจนคู่สุดท้ายวันพรุ่งนี้เราถ่ายแบบเต็มระบบ 2 คู่นะคะก็คือคู่ชิงอันดับที่ 3 กับคู่ชิงชนะเลิศนะคะส่วนสตรีมมิ่งเราจะ stream ในคู่ชิงอันดับที่ 7 กับอันดับที่ 5 ค่ะขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมกันมาตั้งแต่